สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลบไฟ t belt นะครับ คือสายพาน timing หน้าเครื่องนะครับ ไฟ t belt คืออันไหนคืออันนี้นะครับ มาดูที่หน้าปัดนะครับ ถ้าครบแสนห้ากิโลมันจะขึ้นมาโชว์นะครับ ก็คือไฟตัวนี้นะครับแสนห้าแสนห้าแล้วไฟ t belt จะขึ้นนะครับ วิธีลบ ลบยังไงก็อย่างแรกเลยเราก็ปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วเราก็มา เราก็จะมากดที่ตัวนี้นะครับ เรากดตัวนี้ค้างไว้นะครับ กดตัวนี้ค้างแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็นับหนึ่งถึงห้าวินะครับ แล้วก็ถ้าหนึ่งถึงห้าวิเสร็จปั๊บเราก็ยกมือออกแล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งที เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยเราก็เริ่มครับ กดค้างนะครับ เราก็เริ่มกดไปเลย กดปั๊บแล้วเราก็เปิดกุญแจนะครับ แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็กดทีหนึ่งนี่ครับ มันจะขึ้นมาเป็นสิบห้านะครับ คือแสนห้านะครับ ถ้าถึงแสนห้าไฟ t belt ก็จะขึ้นนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนสายพาน timing เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งใหม่อีกรอบนะครับ เราก็มากดเลยนะครับ เนี่ยหนึ่งก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ สองสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนแสนหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้านะครับ อ่ะ เราจะตั้งไว้ที่แสนห้าก็คือแสน ถ้าเลขไมล์ถึงแสนห้าอีกทีก็คือไฟ t belt จะขึ้นโชว์อีกรอบนึงครับ มา เราได้ที่แสนห้าปั๊บเราก็กดค้างทิ้งไว้ห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ เราก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ ไฟ t belt ก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีลบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ